เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ดาวนี่แอนตี้แบคช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง 99% ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ดาวนี่แอนตี้แบค
ที่วัดป่าสากแก้วตำบลนาสนุนอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์พลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นประธานทอดกฐินสามัคคีร่วมกับคุณนิพาพันธ์สุขวิมลพันตำรวจเอกโกสิทธิ์กาญจนโกมลและคณะเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชารวมทั้งเพื่อสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะสงฆ์โดยมีพระครูสุนทรธรรมประคุณหรือพระอาจารย์เจนปฏิโตเจ้าคณะอำเภอศรีเทพและวิเชียรบุรีฝ่ายธรรมยุทธ์เจ้าอาวาสวัดป่าสักแก้วตำบลนาสนุนอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำพระภิกษุร่วมประกอบพิธีรับองค์กฐินและอัฐบริวารจากพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมในพิธีพร้อมกันนี้ชาวบ้านในพื้นที่ยังได้ร่วมแรงร่วมใจจัดโรงทานอาหารข้าวหวานข้าวก๋วยเตี๋ยวน้ำขนม137โรงทานมาบริการให้กับผู้ที่มาร่วมงานทอดกฐินสามัคคีได้รับประทานกันอีกด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดภูเขาทองตำบลวังสารอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการจัดงานบุญทอดกฐินเพื่อสมทบทุนก่อสร้างอุโบสถวัดภูเขาทองโดยมีคณะศรัทธาจากกรุงเทพมหานครประกอบด้วยนางสิริรักษ์เรืองเวชวรชัยประธานทอดกฐินนายเอกพันธ์ปิติเศรษฐการนางธัญลักษณ์ปิติเศรษฐการนางนันทนาปิติเศรษฐการคุณหมอประกิตคล้ายสุบรรณและคุณศศิธรปิงธมวัฒนากูลพร้อมด้วยสายบุญลูกศิษย์หลวงพ่อพระครูบรรพตพัชรกิจเจ้าวาดวัดภูเขาทองและประชาชนเข้าร่วมงานกว่า350คนโดยมีพระครูบรรพตพัชรกิจเจ้าวาดวัดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ทั้งนี้วัดภูเขาทองตำบลวังสารอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการก่อสร้างพระอุโบสถเพื่อใช้เป็นสถานที่ที่พระภิกษุสงฆ์ใช้ทำสังฆกรรมซึ่งแต่เดิมในการทำสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์แต่ในปัจจุบันจากการมีผู้มาบวชมากขึ้นอีกทั้งภายในวัดมีพระอุโบสถซึ่งประดิษฐานพระประธานที่เป็นพระพุทธรูปสำคัญต่างๆทำให้มีผู้มาสักการะบูชาร่วมทำบุญเป็นจำนวนมากทางคณะกรรมการวัดและศิษยานุศิษย์และคณะกรรมการวัดภูเขาทองจึงได้มีการจัดสร้างอุโบสถขึ้นประกอบอุโบสถและประกอบกิจทางศาสนาซึ่งดำเนินการก่อสร้างมาแล้วกว่า10ปีแต่ยังไม่สามารถสร้างได้สำเร็จเนื่องจากยังขาดวัตถุปัจจัยในการก่อสร้างอีกเป็นจำนวนมากจึงจัดให้มีการทอดกฐินเพื่อร่วมสมทบทุนในการก่อสร้างพระอุโบสถดังกล่าว ที่ห้องประชุมดอกแก้วกัลยาศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ตำบลบ้านโตกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายชูศักดิ์ชุนเกาะประจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานมอบทุนการศึกษาสิ่งของและจัดเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของเด็กหญิงสิริลักษณ์จันแสงประธานบริษัทสยามแอดวานซ์เทคโนโลยีที่ปรึกษาสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายวุฒิไกรศรีวรรณผู้ช่วยจ่าจังหวัดเพชรบูรณ์นายอภิวัฒน์กรมกันหัวหน้าสถานีไฟฟ้าจังหวัดเพชรบูรณ์นายปราโมทคำยันผู้จัดการบริษัท FWD ประกันชีวิตเพชรบูรณ์นายพินิจบัวพารองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชอนไพรและผู้มีเกียรติร่วมงานโดยมีนางสาวชมพูนุชสนสกุลรองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์และนายชูศักดิ์จันแสงประธานคณะกรรมการสถานศึกษานำคณะครูและนักเรียนให้การต้อนรับสำหรับศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์มีบทบาทหน้าที่ให้การสนับสนุนการศึกษาในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มและเตรียมความพร้อมของเด็กพิการเพื่อเข้าสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนรวมและโรงเรียนเฉพาะความพิการเพื่อพัฒนาและฝึกอบรมผู้ดูแลคนพิการพัฒนาทักษะการเรียนรู้มีการให้บริการทางการศึกษาตามบ้านคนพิการให้คำปรึกษาการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการโดยครอบครัวและชุมชนซึ่งปัจจุบันมีเด็กพิเศษที่เข้ามาศึกษาอยู่ที่นี่จำนวน310คนโดยปัจจุบันมีนางสาวพนารัตน์วสุวัฒนศรีเป็นผู้อำนวยการ
เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ดาวนี่แอนตี้แบคช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง 99% ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่นแค่ใช้ดาวนี่แอนตี้แบค
ไลฟ์นี้ห้ามพลาดซื้อรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทุกรุ่นวันนี้เขาช่วยผ่อน
ช่วยน้อยอะดิ
สูงสุด 40,000 บาทโอ้โหและมีรางวัลอื่นๆอีกรวม
ไม่กี่รางวัลหรอก นั่นไง
5,000 รางวัลโอ้โหแถมประกันหลังการขายอีก5 ปี
ได้ไหมทุกคน
ให้ ทุกคน
แบ่งเบาภาระสตาร์ทความสุขกับของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 15 ล้านบาทถึง 15 ตุลาคมนี้
ยามาฮ่าใจดีช่วยผ่อนดีปะล่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมทุกท่าน มาที่ตำบลดงขุย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ตำบลนี้มีเขตติดต่อกับอำเภอทับค้อ จังหวัดพิจิตร วิสัยทัศน์ของตำบลดงขุยมีอยู่ว่า คนสุขภาพดี ทุกภาคีมีส่วนร่วม ศูนย์รวมแห่งภูมิปัญญาค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมกลุ่มเกษตรอินทรีย์แสนสุข อยู่ที่อำเภอชนแดนกันค่ะ กลุ่มนี้มีการรวมตัวกันของชาวบ้าน ปลูกผักปลอดสารเคมี เลี้ยงสัตว์เพื่อบริโภคในครัวเรือน นอกจากนี้ยังมีการแปรรูปอาหารเป็นสินค้าในรูปแบบต่างๆ เพื่อจำหน่ายสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกในกลุ่ม เกิดเป็นความสุขในครัวเรือนเป็นอย่างมากค่ะ เชิญคุณผู้ชมทุกท่านไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม กลุ่มเกษตรอินทรีย์แสนสุขอำเภอชนแดน เราพาคุณผู้ชมมาที่ บ้านไร่ปลายฟ้า อยู่หมู่ที่ 7 บ้านดงเสือเหลือง ตำบลดงขุย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ซึ่งห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ 86 กิโลเมตร กลุ่มนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2561 ค่ะ มีสมาชิกทั้งหมด 13 คน มีคุณธนชัยเที่ยงวิบูลย์วงศ์เป็นประธานกลุ่ม โดยสมาชิกแต่ละคนในกลุ่มจะปลูกผักปลอดสารเคมี ผักที่ปลูกนะคะ เช่น เห็ด ต้นอ่อนทานตะวัน ผักโขมแดง โดยจะหมุนเวียนไปตามฤดูกาลค่ะ นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงสัตว์ แปรรูปอาหาร ทำขนมไทยโบราณ ออกจำหน่ายตามตลาดเกษตรปลอดภัย ตลาดในชุมชน สร้างรายได้ให้กับสมาชิกได้ตลอดทั้งปีค่ะ
ความเป็นมาของกลุ่มก็เริ่มจากการที่เราได้รวมกลุ่ม มันมีโครงการของ อาจารย์เทพเพียรมลังนะครับซึ่งจะให้รวมกลุ่มเกษตรอินทรีย์ซึ่งตอนนั้นเราก็รวบรวมเราก็เลยรวบรวม คนที่ทำเกษตรอินทรีย์หรือผู้ที่สนใจ ทำเกษตรอินทรีย์ นะครับแล้วก็มารวมกลุ่มกัน จนพวกเราสามารถรวมกลุ่มกันมาเป็นกลุ่มเกษตรอินทรีย์ได้นะครับมีแนวทางเหมือนกันมีความคิดเหมือนกัน และมีวิธีการดำเนินเหมือนกันมารวมกลุ่มกันเพื่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้าแล้วก็การต่อยอดผลิตภัณฑ์ครับ สินค้าของเราต้องบอกว่าของเราเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่เพราะฉะนั้นเราจะเป็นสินค้าที่หลากหลายอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะมีทั้ง ไข่ไก่อารมณ์ดีนะครับจะมีผักเป็นผักพื้นบ้านผักเนี่ยจะแล้วแต่ฤดูกาลจะผลัดเปลี่ยนไปเพราะว่าการทำเกษตรทฤษฎีใหม่การทำเกษตรแบบไร้สารพิษเนี่ยครับมันจะต้องสลับไปเพราะว่าเรา หนีเรื่องแมลงนะครับอย่างนี้ก็จะมีถั่วหวานลายเสือถั่วหวานลายเสือนี่ต้องบอกว่าเป็นถั่วที่อร่อยมากนะครับ มะเขือต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือต้นอ่อนผักบุ้งที่เราทำกันอันนี้อร่อยมาก นะครับต้นอ่อนผักบุ้ง แล้วก็มีกลุ่มที่แปรรูปก็จะมีขนมไทยนะครับแล้วก็มีพวกพริกแกงก็แปรรูปเหมือนกันครับแล้วก็มีพวกน้ำสมุนไพร ครับพวกน้ำสมุนไพรเนี่ยตอนนี้เรา ตลาดของเราก็คือกลุ่มที่มาจัดอบรมเพราะที่นี่เองก็มีการฝึกอบรมหรือที่อื่นๆที่มีการฝึกอบรมเราก็มีการจัดเบรกให้กับหน่วยงานหรือที่พวกที่มีการจัดอบรมทั่วๆไปครับไม่ว่าจะเป็นขนมเองหรือว่าน้ำสมุนไพรเองครับ หน่วยงานที่มาช่วยเราหน่วยแรกเลยที่เข้ามากับผมเลยนะครับก็คือหน่วยงานนพค16ซึ่งนพค16เนี่ยเป็นหน่วยงานแรกที่เข้ามาสนับสนุนบ้านไร่ปลายฟ้า แล้วก็ทำให้เราเกิดการรวมกลุ่มกันนะครับรู้จักเครือข่ายมากขึ้นแล้วก็ได้เกิดการรวมกลุ่มกันหลังจากนั้นก็จะมีสำนักงานเกษตรนะครับเข้ามาแล้วก็ สำนักงานเกษตรอำเภอชนแดนแล้วก็มี พัฒนาที่ดินนะครับก็เข้ามาช่วยเหลือเรื่อง ปัจจัยการผลิตต่างๆเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ พัฒนาชุมชนนะครับเข้ามาหลายๆหนึ่งก็คือพัฒนาชุมชนเนี่ยเข้ามาในเรื่องของโคกหนองนาแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของตลาดซึ่งเราจะทำตลาดกับประชารัฐบริษัทประชารัฐครับ อันดับแรกเลยก็คือว่าเรารวมกลุ่มเราจะต้องมีความสุขนะครับเราต้องมีความสุขทำเกษตรเราผมพูดเสมอว่าทำเกษตรต้องมีความสุข นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยจะทำการเกษตรแบบมีความสุขจะไปถ้าเราไปเห็นกลุ่มเราที่ไหนเราก็จะสนุกสนานเฮฮา แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเราก็ค่อยๆพัฒนาเรียนรู้ไม่ต่อเนื่องไม่หยุดเรียนรู้ครับแล้วเราก็พัฒนากลุ่มของเราไปเรื่อยๆ ความรู้สึกของเราวันนี้กลุ่มของเรา ไม่ใช่ประธานไม่ใช่มีคนทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติพี่น้องกันหมดในกลุ่มเรา เราก็จะได้ครอบครัวครับวันนี้ ก็บอกว่าตลาดเกษตรอินทรีย์แสนสุขคือหนึ่งครอบครัวใหญ่ ซึ่ง อนาคตจะโตไปข้างหน้าแล้วก็จะทำตลาดของชนแดนเนี่ย ให้เป็นตลาด อินทรีย์ที่มันปลอดภัยให้กับคนชนแดนให้ได้ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชม ฟังดูแล้วคงจะเห็นถึงความตั้งใจ ความสามัคคีของคนในกลุ่มเกษตรอินทรีย์แสนสุขอำเภอชนแดนแห่งนี้ใช่ไหมคะ ความสำเร็จนี้ยังได้รับความช่วยเหลือจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์ บริษัทประชารัฐรักสามัคคีเพชรบูรณ์ค่ะ และหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ที่เข้ามาช่วยในการให้ความรู้ หาตลาด เพิ่มมูลค่าของสินค้าให้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ท้ายสุดนี้เรามีข้อคิดดีๆ ในการทำงาน การใช้ชีวิต ที่ได้มาจากคุณธนชัยเที่ยงวิบูลย์วงศ์ประธานกลุ่มเกษตรอินทรีย์แสนสุขอำเภอชนแดน มาฝากสำหรับทุกๆท่านนะคะ จงอย่าเก่งที่สุด และจงอย่าหยุดเรียนรู้ สวัสดีค่ะ
ชุมชนคุณธรรมวัดโคสา ตั้งอยู่ที่บ้านท่าช้าง ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นชุมชนคุณธรรมที่มีความเข้มแข็ง ด้วยหลักของพลังบวร และคนในชุมชนดำเนินชีวิตด้วยหลักคำสอนทางศาสนา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พอมี พอกิน พอใช้ และดำเนินชีวิตด้วยวิถีวัฒนธรรมที่ดีงาม ชมวัดโคสาที่ชาวบ้านเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า วัดท่าช้าง ตามชื่อของหมู่บ้าน เป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมของคนในชุมชน ที่วัดเป็นศูนย์กลางที่ชาวบ้านใช้ปฏิบัติธรรม ในทุกๆวันพระหรือวันสำคัญต่างๆ ชมการสาธิตการทำเล็บมือสำหรับสวมนิ้วมือ หนึ่งในอุปกรณ์ที่ใช้รำขอฟ้าขอฝน ชมการรำฟ้อนขอฟ้าขอฝนที่ชาวไทยหล่มเรียกกันว่า ฟ้อนแขบลาน หรือฟ้อนแถบลาน เป็นการฟ้อนรำที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน ชมศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชวัดโคสา แหล่งเรียนรู้ที่เกิดจากชุมชนที่รวบรวมข้อมูล อนุรักษ์ ถ่ายทอด และสืบสาน ชมวิสาหกิจชุมชนการทำน้ำมะพร้าว และมะพร้าวแก้ว ที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน ชมการสาธิตการทอผ้าซิ่นมัดหมี่ ชุมชนคุณธรรมวัดโคสา บ้านท่าช้าง ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ มีความตั้งใจที่จะขับเคลื่อน และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นสุดยอดชุมชนคุณธรรมต้นแบบ ที่มีความเข้มแข็ง ด้วยพลังบวร เป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม อย่างยั่งยืนต่อไป